วัสดีครับพบกับเซลเบิร์นนะครับ วันนี้ผมมีมานำเสนอนะครับ Honda BR-V นะครับ หนึ่งจุดห้า SV ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ ราคาเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน นะ คันนี้เป็นรถ เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งนะฮะ ด้านหน้านะครับ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ลูกแก้วแบบนี้เลย พร้อมไฟ daytime นะครับ ตัดหมอกมาให้หนึ่งคู่ด้านหน้าแบบนี้เลยนะฮะ ตัวรถเป็นสีเทานะครับ อ่าควันบุหรี่แบบนี้เลยนะฮะ ด้านบนมีราวหลังคามาให้นะครับสำหรับติด rack นะครับสำหรับรถที่เอ่อสำหรับลูกค้าที่มีครอบครัวนะครับ มีลูกเล็กนะฮะ เอาของด้านบนนะครับขนน้องๆไปได้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะฮะรอบคันสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะจากโรงงานนะครับ iVTEC นะครับ BRV มีกล้องถอยหลังมาให้นะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายในจากด้านหลังอ่าจากด้านหลังไปด้านหน้านะครับ ว่ายาวแค่ไหนตัวรถเขายาวมากนะครับ เป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับ มีแอร์ราวด้านบนสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้โดยเฉพาะเลยนะฮะนี่นะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบคันเสร็จ เดี๋ยวผมจะพาดูด้านในตัวรถกันต่อนะครับ ว่าด้านในตัวรถเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนนะฮะนี่สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราดูด้านในกันนะครับว่าเป็นยังไงไปด้านในเจ้าคันนี้นะครับ แผงประตูนะครับ ตรงนี้เป็นหนังสีแดงนะครับ สวิตช์กระจกนะครับ มีการลอกนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับ ไม่มีปัญหานะสำหรับสวิตช์ปรับกระจกพับกระจกอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านในได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำนะครับ ตัดด้วยสีแดงเลือดหมูแบบนี้เลยนะครับ เป็น push start มาให้แล้วนะครับพวงมาลัยสามก้านแบบเก่านะฮะยังไม่เป็นแบบใหม่นะครับ เลขไมล์เพียงแค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันกว่าโลเท่านั้นเองนะฮะนี่ครับสวยมากนะครับ จอทัชสกรีนมาให้พร้อมนะครับ พร้อมกล้องถอยหลังมาในตัวนะฮะแอร์ออโต้แบบนี้เลยนะฮะเกียร์ออโต้นะครับ มาให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับนะครับ ด้านหลังนะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยสีแดงเช่นกันนะฮะนี่นะครับ แถวสามก็เช่นกันนะฮะด้านบนนะครับมีแอร์ราวสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้โดยเฉพาะนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิเองได้นะครับ ไม่ต้องง้อคนขับนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านห้องเครื่องของคันนี้นะครับ ว่าห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ห้องเครื่องคันนี้นะครับเดิมๆนะครับขั้นห้าไฟไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีงอไม่มีแงะซ่อมเลยนะครับแผงจิ้งหรีดด้านหน้าอยู่ครบเลยนะครับนี่ฮะไม่มีรอยแงะเลยนะครับน็อตเดิมๆจากโรงงานนะครับฝากระโปรงไม่เคยแงะเลยสติ๊กเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะฮะแผงจิ้งหรีดด้านบนอยู่ครบไม่มีแตกหักไม่มีงอนะครับนี่ครับน็อตเดิมๆจากโรงงานหมดเลยนะฮะสติ๊กเกอร์ตามจุดต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจเจ้าตัว Honda นะครับ BR-V หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า คันนี้ราคาอยู่เพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ประมาณ แปดพัน นะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและนำรถดีๆมานำเสนอลูกค้าด้วยนะฮะว่าแล้วก็ลูกค้าที่ท่านที่สนใจนะครับ และติดตามผมอยู่นะครับ รอชมในคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมเนี่ยจะเอาคันไหนมานำเสนอลูกค้านะครับอ่าและมีคลิปดีๆอันไหนมานำเสนอลูกค้านะฮะรอติดตามไปเลยนะผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนะครับ สามารถทักติดต่อมาได้ทุกช่องทางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเซียเบิร์นนะครับของผมต้องลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ